พูดไทยเก่งจังเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะเก่งจังเลย
Why ทำไม <laughs> ทำไมคนเกาหลีชอบกินไก่ทอดกับเบียร์ครับ
ไม่รู้ฮายอง before
ใช่ไหม
yeah ใช่ค่ะคนเกาหลี drink a lot
Put it
beer แล้วก็โซจู mix
ใช่ เขาชอบกินอย่างนั้น
ฉันชอบที่สุดค่ะแต่ว่าสามแก้ว
เมาตายห่า
enough พอแล้ว
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเมานะ
ใช่ ฉันเป็น trainee idol K-pop
อ๋อเคยเป็นเหรอ
yeah girl group แต่ว่าเหนื่อยมาก
ว้าว แน่นอน
happy ฮาจอง happy trainee
Really
เออไม่ได้ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์
ไม่ตังไม่ตัง สวัสดีครับแหมวันนี้นะฮะผมก็อยู่กับเพื่อนใหม่ของผมนะครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นสาวเกาหลีนะเออเห็นบอกเพิ่งมาอยู่ไทย แล้วก็พูดภาษาไทยเก่งด้วยนะ เดี๋ยวเราลองไปคุยกับเขากันหน่อยว่าเอ๊ะเขามาทำอะไรที่ไทยแล้วชอบประเทศไทยหรือเปล่านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Can you introduce yourself ได้ไหมครับ
ใช่ก็ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ฉันชื่อฮาจองค่ะ ฉันเป็นนักร้อง
เป็นนักร้อง
ค่ะ
ว้าว
แล้วก็ฉันอยู่ในกรุงเทพตอนนี้สวัสดีค่ะ
อืม ถ้า
ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
<laughs> เย้ทำไมฮาจองถึงตัดสินใจย้ายมาอยู่ที่ไทยครับ
First time ฮาจองมาที่นี่เพราะว่าฮาจองแฟนคลับ base คนไทยค่ะ
อ่า
แล้วก็ตอนนี้ฮาจองชอบอาหารไทย <laughs> คนไทย เพลงไทย
ครับ
all culture of Thai อย่าทุกอย่างจริงๆ
ทุกอย่าง อืม แล้วมาอยู่ไทยนานหรือยัง
ตอนนี้ almost 6 เดือนค่ะ
ว้าว พูดไทยเก่งจังเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะเก่งจังเลย
เรียนได้ยังไงครับ ฝึกเรียนภาษาไทยยังไง
ตั้งแต่ประเทศเกาหลีฉันเรียนกำลังเรียนภาษาไทยอยู่ค่ะ
ครับผม อ๋อ เรียนตั้งแต่อยู่ที่เกาหลีแล้ว
ใช่ค่ะ
อืม
almost 9 เดือนค่ะ
โอ้โอเค
อืม
that's long
Long <laughs> Is it good?
<laughs> Good good good
<laughs> Really?
แล้วตอนนี้เรียนอยู่ไหมครับ หรือว่าออนไลน์อ๋อ
ออนไลน์ค่ะ ฉันมีคุณครูออนไลน์ภาษาไทยค่ะ
อืม ครับผม
ใช่
แล้วตอนนี้อยู่ที่ไทยก็มีแต่เพื่อนคนไทยใช่ไหม เพื่อนคนไทย
เพื่อนคนไทย ใช่
ยูก็เลยพูดภาษาไทยกับเพื่อน
ใช่ค่ะ
ได้ฝึก everyday practice every day นะ
Yeah ได้ แล้วก็ไม่พูดเยอะมาก แต่ว่าฮาจองฟังฟังเยอะมาก
ครับ ฟัง
ใช่ค่ะเขาก็เลยฮาจองเข้าใจ easy percent
โอ้ เฮ้ย เก่งนะ
เก่งนะ
เก่งมาก ฮาจองบอกว่าฮาจองเป็นนักร้องใช่ไหมครับก็คือฮาจองทำเพลงด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ร้องใน TikTok ใช่ไหม
ใช่ค่ะร้องเพลงอยู่ใน TikTok Live
ครับผม
every day ทุกวัน แล้วก็ตอนนี้
ว้าว ชอบมากนะเนี่ย
ใช่ค่ะใช่ <laughs> ตอนนี้ฮาจองมีเพื่อนคนไทย
เออ ครับ
เยอะมาก ก็เลยทำเพลง
อืม ทำเพลงที่นี่
เย้ทีนี้ yeah featuring ทำเพลง
featuring ใช่ไหม ร้องภาษาไทยไหม
ร้องภาษาไทยได้ค่ะ
อืม
แล้วก็ช่วงนี้ทำเพลงเกาหลีเหมือนกัน
อ่า
กับเพื่อนคนไทย
ร้องเป็นภาษาเกาหลีด้วยใครเขาอยากฟังก็ไปติดตามได้
ใช่
เดี๋ยวผมเอาลิงก์ไว้ให้นะครับ ผมไปฟังเพลงได้ Hopefully ผมอาจจะขอฮาจองมา featuring ใน My Song บ้าง
ใช่ได้ค่ะดีใจดีใจ
นะโอเค เย้ อยากรู้เรื่องประเทศฮาจองบ้างนะครับผม เพราะว่าเราเคยไปเกาหลีมาแล้ว แต่ว่าไปแค่ 5 วัน
5 วัน
Yeah,
5 วัน in เกาหลี
I went ใช่ ก็ I like it so much ชอบมาก
อ๋อ ชอบอะไรที่สุดหรือเปล่าคะ
ชอบอากาศ
อากาศ
หนาว
หนาว
I like it
You like it?
ใช่ เพราะว่าผม can wear like hoodies and jacket ใช่ไหมมัน
Yeah, I like it.
cool อะ looks cool and then I walk around แถวแถวฮงแด
Yeah, so cool.
or something.
홍대 이태원.
Yeah, something like that, and I like all of the people there, like teenager ใช่ไหมแบบ wearing a cool outfit.
Uh-huh. Yeah.
I like it.
Yes. ใช่ใช่ใช่ in เกาหลีจริงๆฉันชอบ sweatshirt like this
Sweat, yeah, sweatshirt, yeah.
like this, yeah, sweatshirt, hoodie
อืม
แต่ว่า
<laughs> You like sweatshirt, but here we are sweating.
<laughs> Every time ทุกวัน
<laughs> ร้อนชิบหายนะ
<laughs> ทุกวันแต่ว่าฮาจงชอบอันนี้
ชอบใส่แบบแขนยาว
yeah ก็เลยตอนนี้ร้อนมาก
แล้วคือที่เกาหลีอ่ะผมชอบอาหารเหมือนกันนะ
ชอบอาหาร
แต่ว่าไม่ชอบกินผักแบบพวกกิมจิ
อ๋อกิมจิไม่ชอบกิมจิ
ไม่ชอบ ไม่ชอบ yeah, just
ไม่ได้ไม่ได้กินใช่ไหม
ไม่ได้เคย I try เคยลองกินแต่ว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
อ๋อ
แต่ชอบแบบพวกfried chicken อะไรแบบนี้
fried chicken
with cheese and or แบบ beef อะไรแบบนั้นนะครับ แบบ barbecue อ่ะ
อ๋อ yeah, barbecue
ใช่ I went to some restaurant นะ
แล้วก็ many many kind of chicken in Korea.
จริง
Yes จริง ๆ
and then with the beer.
beer.
Why ทำไม <laughs> ทำไมคนเกาหลีชอบกินไก่ทอดกับเบียร์ครับ
ไม่รู้ฮายอง before
ใช่ไหม
yeah ใช่ค่ะคนเกาหลี drink a lot
ครับ <laughs>
ได้ and แล้วก็ชอบมาก
Yeah.
ฉันคิดว่าคนเกาหลีชอบ like pairing, like
Pairing แปลว่า
for example chicken แล้วก็ beer
อือหือ
แล้วก็ and ผัก
ผักอืม
แล้วก็ white wine,
โอ้โอเค
like beef with
ใช่
red wine, something like that.
อืม
And I love it so much, but I'm not good at alcohol.
<laughs> Yeah, I know.
<laughs>
I'm so surprised now when I get there ใช่ไหม I go to supermarket or
Mm-hmm. Uh-huh.
what is the name? Not 7-Eleven, some shop.
CU or Jesse Jesse 25.
Something like that.
Yeah.
And I went to the fridge and then I saw แบบเบียร์ที่เป็น big bottle,
Yeah.
the same size with the Coca-Cola. I was like, "Huh?" Because in Thailand มันจะมีแบบ not that big, that small size, yeah, for beer.
Really? Yeah.
But then in <laughs> Korea I was like, "Oh my God, ขวดใหญ่มาก
Uh-huh. In เกาหลี <laughs> Pro.
And then with soju ด้วยใช่ไหม
Soju.
Soju.
Yeah.
Put it
Beer แล้วก็ soju mix.
ใช่ เขาชอบกินอย่างนั้น
ฉันชอบที่สุดค่ะ
เมาตายห่า
<laughs> ฉันชอบที่สุดแต่ว่าสามแก้ว enough พอแล้ว
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเมานะ
<laughs> ใช่
ผมเคยได้ยินเรื่อง culture
อือฮะ
แบบ Korean culture ใช่ไหมครับ เรื่อง comparing หรือว่าแบบ competition
ใช
คนที่อ่ยากจะเป็นศิลปิน like artist or K-pop
อือฮึอือ ฮึ
girl group boy band
ใช่ใช่
เขาแข่งขันกันมากแบบว่า competition ใช่ไหม Is that true?
competition เยอะมาก
อืม
People
อยากจะ
Yes จริงๆ
ดังโอ้ย
ดังตั้งใจจริงๆตั้งใจ
ครับ อืม
every time ทุกวันแล้วก็
ตั้งแต่เด็ก
competition
ครับ
ฉันเป็น trainee idol K-pop
อ๋อเคยเป็นเหรอ
yeah girl group <clears throat> แล้วก็
ว้าว How's that sound? How's that experience
experience yes
เป็นยังไงบ้าง
It was good in my life.
Train hard
Yeah, it did really แล้วก็แต่ว่าเหนื่อยมาก
แน่นอน
happy ฮาจอง happy trainee
Really? From how old, like เอ้ย
ใช่
from what age?
like ตั้งแต่
12
18ตั้งแต่18ปี
18โอเค
แล้วก็ฮาจองจบ19 20 20 no
25 18 19 20
18 19
เฮ้ยนับ
22 22
ยี่ โอเค
ทำไมไม่ได้
นับเป็นด้วยนะ
ใช่22
22โอ้
จบแล้วแล้วก็
เดบิวต์
debut with drama OST drama
โอเค ก็คือเดบิวต์เป็นซิงเกิลเดบิวต์เป็นซิงเกิลเป็นเพลงประกอบละคร
เออ
ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ OST
OST ละคร อู้
แล้ว ก็ yeah อันนี้
sounds good นะ
very good อันนี้ very famous song.
อืม and you make some money on that?
No, <laughs> no.
ไม่ได้นะครับ
ไม่ได้ค่ะ
อืม
แต่ I ไม่ได้ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์
ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์
<laughs> Only company มีตังค์
ใช่ใช่ไหม
ใช่
ยังไม่ได้อะไร and then you quit เหรอ
Yes, I จบ
จบไม่ทำแล้ว
เพราะว่าฮาจอง
no
yeah, no, because พอแล้วฮาจองคิดว่าพอแล้ว
พอแล้ว มาทำ TikTok ดีกว่า
Yeah.
ร้องเพลงเองดีกว่า
ร้องเพลงแล้วก็ฮาจอง start like นักร้องคนเดียว
อืม
solo ฉันอยากทำเพลง
โซโล่คนเดียว
ใช่คนเดียว โซโล่คนเดียว
that is better นะ
better แต่ว่าอันนี้นิดหน่อย hard but ตอนนี้ฉันคิดว่าอันนี้ดีดีดี
อืม
ฉันชอบมาก
ตอนนี้ทำอันนี้แหละ แล้วก็มาที่ไทย
ทำมันนี้ได้
มาที่ไทยแล้วก็ทำเพลงกับเพื่อนๆด้วย
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็ฮาจองชอบ before in training ฮาจองต้อง people you do this, do this ฮาจอง just do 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 dance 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 ร้องเพลงไม่มี
ครับ
my opinion
ไม่มี ไม่มี โอเค
ไม่มีฉันคิดไม่ได้
คิดไม่ได้
คิดไม่ได้
<laughs>
แต่ว่า after หลังจบ
อ่า
ฮาจองต้องคิด
everything by yourself.
ทุกทุกอย่าง myself. It was
This good นะ
really hard to me because
<laughs> I know, I know.
it was ไม่สบายแต่ว่าตอนนี้
อืมอืม
is better in my life,
อืม
whole life.
you happy แล้ว
It's really good experience. Yeah, happy ละ happy ค่ะ
อืม happy ที่อยู่ที่ไทยด้วย
ใช่ค่ะ
โอ้ สุดยอดเลย
ใช่
you รู้ป่าวว่าคนไทยอ่ะ เวลาไปที่เกาหลีอ่ะ
อือฮึ
จะเข้าประเทศอ่ะ ยากนิดนึง
ยากนิดนึง
It's so hard to get into your country นะ because the immigrant เขาจะแบบค่อนข้างจะ
Yes. อือฮึ
block sometime
Yeah, yes ฉันฟังแล้ว
ใช่ไหม เคยได้ยินใช่ไหม
ใช่แต่ว่าฉันคิดว่าได้ค่ะ
ไปได้
Try try ลองดู <laughs> ฉัน
<laughs> ชอบชอบชอบไปอยากไปอยากไปอีก
yeah. I think Thai people คนไทยชอบ definitely ชอบเกาหลีเพราะว่าอันนี้อากาศ
อืม อืม
very different with Thai,
หนาวใช่ใช่
very good experience, I think different experience
ใช่ ครับ
เพราะว่าฉันชอบไทย
คนไทยชอบเกาหลี
แก
คนเกาหลีชอบไทย
ไม่รู้ <laughs> ทำไม we switch
อ่าใช่ ผมเคยไปเนี่ยชองเกยอน how to
청계천
yeah, the canal, the place landmark ชองเกยอนคลองชองเกยอน
ของ청계천 청계천
I don't know how. Yeah, maybe.
청계천 maybe like river Mina River.
Yeah, the canal. Yeah, that one. Yeah, I went that one,
Yeah. It's really good.
and I went to Gyeongbok, like palace. Gyeongbok.
경복궁
Yes, I don't know. <laughs>
and like traditional
Yeah, and I wear
something place
that.
한복.
Yeah, <laughs> I still have photo on that.
<laughs> Yeah, it's really good. I never try. <laughs>
มันต้องไปเพราะว่าเป็น landmark for Thai people แล้วก็ไปพวกแบบฮงแดช้อปปิ้ง
Uh-huh. Yeah.
some place close to some university ฮงแด No, I don't know,
Hongdae or Itaewon.
not Itaewon, but yeah.
Yeah, many place. I think คนไทยชอบ
อืม
Itaewon ถ้าคุณไปเกาหลี
ครับผม
คุณต้องไปอิเทวอนค่ะ
ค่ะ
เก่งมากดีมาก
เหรอ Because last time ที่ผมไป
ใช่
it's been like 7 years ago.
อือฮึ
I would love to go to some club.
Club
Yeah, because I never get inside นะ
อือฮึอือฮึ
but then I go there with my friend ใช่ไหมเขา
อือฮะ
they don't want to go, so I didn't get a chance to get to the club because all my friends are, "Oh no, you can go."
อ๋อ อือฮึ
I was like, "No, I'm not gonna go alone. <laughs> I'm scared."
Yeah. Yeah, น่ากลัว
<laughs> น่ากลัวไหมขับที่เกาหลีเป็นยังไงบ้าง
กับที่
Have you been? Yeah, of course you
ฮาจอง yeah
เป็นยังไงบ้าง ไปเที่ยวมา
แต่ว่า like
ไม่ชอบ ชอบไหม
ไม่ชอบไม่ชอบ
สนุกไหม No
ถ้ากับเพื่อน
อืม
จริงๆ close เพื่อน
ครับผม
ชอบมาก
อ่า
แต่ว่าlike club some people want like
Yeah,
the girl boy like yeah
come wanna talk, yeah, and then yeah.
but sometimes ไม่สบายเพราะว่าฉันจริงๆอยากเต้น
อืม อยากเต้น
อยากเต้นจริงๆ
แต่ว่าจะมีผู้ชายเข้ามาจีบใช่ไหม You understand ใช่ไหม Like flirting with you or
Yeah, flirting.
ใช่ไหม
But I want จริงๆเต้นมากๆก็เลย yeah.
อย่ามาจีบไม่เอา
So I think <laughs> กับ close friend good good ดีดี
ครับ อ่า โอเค
yeah
นั่นเป็น experience
or if you want to meet another girls or boys can ได้ได้
อืม อ่าอ่าฮะไปได้
ไปได้อันนี้ good place.
อืม อืม <laughs> โอ้สนุกมากเลย เพราะว่าไออยากกลับไปเกาหลีอีกจริงๆ
อ๋อ
อยากไปเที่ยว
ลองดูลองดู จริงๆนั่นนะอืมเหมือนกัน
Not now ไม่มีตังค์ <laughs> ใช้ตังค์นะ ถ้าไปอ่ะ
<laughs> ไม่มีตังค์
แพง
มีตังค่ะ
โอเค ถ้าเกิดว่า
อืม
my audience wanna follow you,
อือหือ
how can they find you ครับจำได้ที่ไหนบ้าง
อ่า In TikTok and Instagram and YouTube
ครับผม อ่า อ่า ชื่อว่า
ชื่อว่า yoohajung yoohajung yeah
โอเค I'll put it up here. แล้วก็มีลิงก์อยู่ข้างล่าง
ใช่
โอเค if they wanna follow you, they will follow you for sure.
yeah follow me, follow me.
100% ขอบคุณมากนะครับที่มาคุยกันแล้วหวังว่าเราจะได้ทำเพลงด้วยกันนะ
ขอบคุณมากค่ะ
You can sing on my song นะ
ใช่ ใช่ติดใจติดใจ
Yeah, we'll see about that นะครับผม โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ยังไงฝากไปติดตามฮาจองด้วยนะครับผมแล้วก็ติดตามด้วยว่าคลิปหน้าผมจะไปสัมภาษณ์ใครนะครับ แล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ